โอ้โหเท
บอกเดียวแล้วก็ใส่
ระวังร่วงนะพี่โอ้ยโอ้เท แบบนี้ เครื่องอะไรเนี่ย Dictionary เหรอ
ทับกิ่ง
Talking Dict แน่เลยโอ้โห โอ้โห ไปหาแบตใส่เอา
ภาษา
ฮะ
มันมาต่อ
อีกเทียบเลยเทมาเอาระวังร่วงมาช่วยจับมาพี่
ผมว่าเปิดเทปไปแล้ว
ที่แบบว่า
มาตัวนี้นะ
กองเลยนะ
เทปใหญ่อยู่
ระวังโดดโดดลงจอทีวีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
เออเออ
ไม่อันนี้เป็นคู่หนึ่งคู่หนึ่งมันคือตัว
เดี๋ยว
เอา
นี้
เดี๋ยวภาพฟิล์ม
จอเข้าไป
เทปใหญ่ใหญ่นี้นะ ใหญ่ฝ่ามือ
โอ้ โหจอนี้เท่าไหร่เนี่ย
สาย
แอลจี
จอขายอยู่พันห้าครับใช้ได้ปกติ
พันห้าใช้ได้ปกติ เป็นดิจิตอลนะเป็นเป็น smart ป่ะไม่ใช่
มีพอร์ตแลน
อ๋อมีพอร์ตแลน
โอ้ตัวนี้รุ่นนี้รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันมีพอร์ตแลนสามสองนิ้วใช่ไหม
ต่อสายแลนไม่มี Wi-Fi
อ๋อพันห้าเหรอพี่ ต่อสายแลนเอา
ต้องสายแลนอย่างเดียวเลย
โอ้ระวังหลบกล้องระวังกัน
รุ่นแรกๆไม่มีไม่มีอันนี้ ไม่มีไว
โอ้นี่ลำโพงครีเอทีฟนะ
อืมไม่มี Wi-Fi อ๋อ
นี่
สายมันสายอะไรไม่รู้
สาย โอ้โหเทนะ กล้องดิจิตอลนะ ของหลากหลายจริงๆเลย
ใส่เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวก็ไปใส่เยอะๆนะแล้วอีกตัวนึงออกคล้ายๆอย่างเงี้ย มันไม่หายากมากอันนี้ไม่ใช่ ซื้อมาแล้วไม่ใช่
ถ้ารู้ถ้ารู้จริงก็ จิ้มจิ้มถามหาแปลงได้นะ
เออ
เราไม่รู้
เอาดีดีกันนะดี
เออ มันไปไหนเนี่ย
ดีกันดีกัน
ตอนนี้ขายบ่อยพี่ก็รู้
ตัวตัวละสองสามร้อยเองฮะตัวนี้ เอ็ม พี สาม
พร้อมรับไม่มีสาย พวกสายเนี่ย
จับเอา อันนี้ก็
เนี่ยกระดูกก็มีครับ
คน นี่อันนี้โพลารอยด์ป่ะเนี่ยไม่ใช่เนาะ
ดีๆหมดเลย ไม่ใช่
ไม่ใช่โพลารอยด์ฟิล์มเนาะฟิล์มปกติ
ฟิล์มปกติ
อืมนึกว่าเป็นโพลารอยด์โอ้โหโพลารอยด์นี่สุดยอด
โพลารอยเนี่ยมันมันจะมีช่องใส่ใส่
ที่ใส่ ใส่ใช่ไหม
ใส่กระดาษกระดาษเป็นฟิล์ม
อืม
ผมก็จะไปรื้อดูแหละว่ามันไม่มีขอบลำโพงของขอบมันอยู่ข้างใน กลับด้านไว้
โอ้สองตามแม่น้ำแคว โอ้โหยก
ผมธรรมดา
ใช่ฮะ
เอ้ย
โทรทัศน์เหรอใช้ได้ครับ
พันห้า
ขายที่พันห้าใช้ได้นะ
ไงลุง ตายแล้วสองตัวเท่ากันไงพี่
เข้ากันครับ
พันห้านะ โอ้ ที แอล จี พันห้า
เดี๋ยวก่อน ของผม ไม่มีไฟเหรอวันเนี้ย อ่าไฟไม่มี
วันนี้ไม่มีไฟครับ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเอาไปแล้วที่ซื้อไปที่บ้านแห่งนี้ผมจำได้ใช่ที่ซื้อไปลองเปิดที่บ้านก็ได้ท่านที่หาที่เมื่อคืนผมเก็บร้านบ่ายโมงครึ่งบ่ายโมง
มีพอร์ตแลนด้วยนะ
ถึงบ่ายโมงครึ่ง
มี optical มี
ครับที่บ้านอยู่แถวนี้ใช่ เออพี่ไปเลยเสร็จที่โรงแรมก็ได้ ประมาณ ผมเก็บร้านบ่ายโมงครึ่ง
เอช ดี เอ็มไอ เอช ดี เอ็ม ไอเอชดี
ถ้ามีปัญหาพี่มาคืนผมได้
เอ็มไอยู เอส บียู
เรียกไปก่อนก็ได้
เอสบียู เอส บี โอ้เพียบ
ไปได้เข้ามาใช้เงินผมก็ได้ กล่องไม่มีกล่อง ไม่มีเลยพี่ ผมไม่มีกล่องเลยพี่ มีใบเล็กหมดเลย
เสียบดูแล้วใช้ใช้ได้
พี่เอาไปก่อนก็ได้ลองลอง
เอากลับไปเสียบที่บ้านก่อน
ก็เอามาดูก็ได้ ได้ครับ อืม
ตัวใหญ่ก็มี
บ้านอยู่แถวนี้ก็ไปเสียบเลย เสียบแล้วถ้าไม่ได้ยกมาคืน <laughs> ตอนนี้แกไม่ได้ต่อไฟ โอ้พันห้านะ
น่าใช้อะไรนะ
โอ้โหใช่เลยพันห้า
ต้องต่อเอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยถึงจะออก
เออใช่มันมี เอช ดี เอ็มไอ
เอชดี
ด้วย
ไม่มีสาย
มี
ไม่มีสายให้ต่อ
มี เอช ดี เอ็ม ไอ มีมี ยู เอส บี มีพอร์ตแลนด้วย
ไม่ใช่หมายถึงจะลองเครื่องนี้
อ๋อจะลอง ทีวีป่ะไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
ทีวี
ทีวี
ทีวีเสียบไฟติดก็ได้เลย
เอาสายมาเลย
อืม
อะไรอ่ะ ทีวีอ่ะ
อืม
แต่มันต้องกล่องกล่อง
โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย
ยาว แต่กล่องมันมีอยู่
อ่ะผมให้ใส่ให้ดิมไอไปที่มีอะไรต่อไปแค่นั้นละ พี่ถือได้ไงถือได้ป่ะ อ่ะ
ขอกล่องจอนะ
นี่สาย กับสายให้ดีมไอ
กล่องจอจอแตกเลยนะ
บ้านอยู่แถวนี้โอ้มีรีโมทด้วยโอ้โห
ไม่หมด ไม่ได้ไม่รู้ไม่หมดลองดูกันแล้วกัน
หา
แอล จี
ใจ
ยกเลยฮะยกเลย ยกเลยฮะยกเลยลองเลย กลับบ้านลองเลยใช่ไหมฮะ ไม่ได้เอามาคืนเลย <laughs> ได้แล้วแกเทสมาอยู่แล้ว เสียบ
นี่ก็ทีวีนะใช่ป่ะ
นะฮะมีของมาลงนะดู มีเป็นถุงๆเลยนะเป็นลังๆเลย
ต้องทำไงที
ไม่มาเปิดเป็น
โอ้โห เออโน้ตบุ๊ก
มีอยู่ตัวเดียวนะไม่ตัว ใช้อยู่สองตัวอยู่
นี่ iPhone อะไรเนี่ย
คู่ของมัน
iPhone ก่อนสี่ป่ะ
ไอโฟนหรือ iPod ด้วย
iPod ป่ะเรื่อง iPhone
น่าจะ ตามันหาย
อืม
ไอ้พอร์ตรุ่นแรกๆอ่ะไอโฟนสี่มัน
iPod ใช่ไหม
มันเหมือนกันเนี่ยผมก็มองไม่ออก
หน้าตาเหมือนกัน
iPhone สี่ตัวเท่านี้เหรอลืมไปแล้ว
ไอโฟนกับไอพอด
เท่ากันเลย
อ๋อเนี่ย
ตัวเดียวกันเลย
เหรอ
เมื่อก่อนนี่ใหญ่อะเนี่ย
แต่ก่อนใหญ่เนาะ
ทำไม
เดี๋ยวนี้แค่นี้เองอ่ะดูดิ
เนี่ยที่บ้านลูกยังใช้อยู่เลย
เออ
เลิกเลิกใช้ไปแล้ว
โอ้ยทำเองเลย
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
<laughs> ตัวเล็กหาไม่เจอ แว่นอะไรเนี่ย ทิ้งโอ้แว่นสวย แว่นกันแดด เอาไปหนึ่งชิ้น ต่อกันละ เดี๋ยวค่อยไป search ดูอีกทีหนึ่ง
ก็
ลูกค้าของโต้
แข่งขายไหม
บอกต่อประจำไม่ขายอยากเยอะ
ผมว่าของปลอมยังไม่ได้นะยี่สิบบาทเนี่ยนี่อันนี้อะไรเนี่ย
ฮะ
ที่เอาเอาลำโพงขึ้นรถตุ๊กไปเลยป่ะซื้อลำโพงฝากซื้อได้ที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวเจอเลแบนขึ้นมานะนี่เจ็ดแปดพันเลยนะ
เป็นว่า
ไปมันไปตลาด ไปตลาดไอ้ปัตตวะที่กรอะไรเนี่ยนะ
ปัตตวิกร
ดีกว่าใช่
ไม่รู้มันมัน มันมีแหล่งใหญ่
โอ้สายไปไปสกไกลเลย
บอสเป็นดิบเท่าไหร่วะ
ไอ้หนาวลงสอง
น้องเอาแล้ว
ใครเอาเข้าไปครับ
เนี่ยแว่น ดีๆงั้นเลยนะของดีนะ
แล้วโทรทัศน์ที่เท่าไหร่
แต่ไม่รู้ยี่ห้อมองไม่เห็น
กี่นิ้ววะ ไม่ถึงไม่ถึงสี่สิบ
สามสอง
สามสอง วันนี้มาแข่งวันวันนี้มีมีรีโมทไอ้นู่นหรอ แคนนอนว่ามั้ง
ไม่มียาก แคนนอนยามาฮ่าไม่มี
ไอไอ ไม่แคนนอนไอตัว ตัว อะไรวะ
แคนนอนหรือเดนนอน
แคนนอนไอเอนู่นน่ะตัวฉายหนังอ่ะ
อ๋อ แคนนอน
อ๋อเครื่องเล่นใช่ไหม
ไอเขาเรียกอะไร
โอ้โหเจ็คเตอร์
โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์อ๋อโปรเจคเตอร์โอ้หายากนะเนี่ย
เข้าบริษัทอะมีแน่นอน
แม่งบางทีมีก็มีบางทีไม่ไม่มีก็ไม่มี
ตกรุ่นนะบางทีตกรุ่น
ไปเดิน
อันนี้นาฬิกา
รีโมทมันจะตัว
เนี่ย
นาฬิกาเป็น
ขาวๆสี่เหลี่ยมเล็ก
ใช่ผมมีถ่ายรูปไว้
เพื่อนบอกให้ไปขายตรงข้าม
ๆมันใช้ได้ทุกรุ่น
ของสาย
กับ มันเนี่ยมีล็อกตรงข้ามมันอยู่
อันนี้เคน
แต่ผมเนี่ย
ถ้ายี่ห้อเดียวกันใช้ได้ทุกรุ่น
คือที่ที่ติดแค่เตือนว่า
เหรอ
เนี่ยมันรื้อได้เลยนะฮะ
ขาย
เฮ้ย
ของ
อันนี้สู
พอขายแล้ว
ที่ลงมา
เกน
ลูกค้ามาแล้วจะติดใจกัน
ถ่ายรูปอ่ะ
หลายอย่าง <laughs> ถ่ายนี่ฮะลง YouTube
อ๋อดูทูบ
ครับรีวิว
เอ้ยพักนี้ลงน้อยเนี่ยผมเปิดดูรู้สึกมันไม่ค่อยมีเลย
<laughs> ครับ
คือคือ
เบียร์ก็ไม่ค่อยมาเลย
อย่างผมเนี่ย ผมขายแล้วราคาเนี้ย
แป๊บเดียวก็
ถ้าเกิดมันขายแพงผมก็ไอ้เว้ยที่เราขายราคานี้
เห็นรีโมทเฮียซื้อไว้เยอะเลยถามดู
ใช่ครับประมาณนั้น สองสองตรงนี้เลย หนีไปเลย
ผมก็ซื้อยามาฮ่า
หนีโดดไปเลย หนีโดดไปเลย
เฮ้ยโตชิบ้า
โดดแบบโอ้โหเออ แต่
ไกลๆกันเลยใช่
ถ้าไปผมว่าไปไปตรงไหน
ไอ้นู่นอีก ไอ้ไอ้ชาร์ปอีกไอ้ชาร์ปนั่นก็หา
อันนี้เท่าไหร่พี่เบิร์ดเนี่ยโซนี่นี่
ตัวนี้ขายอยู่ห้าร้อยครับ
ยากที่
ฮะฮะทั้งชุดเนี่ยนะ
ทั้งชุดครับ
ลำโพงด้วยนะเครื่องเล่น
ไม่มี
ห้าร้อย
หาด้วยที
โอ้
ผมว่าไปไปคือการไปขายพวกคนโก้พวกแล้วก็เอ
แหม ก็ไม่ได้
เค ที
ไม่เคย
พวกเติมแมนโตเค็นพวกเล็กๆน้อยๆคือไม่รู้ว่าใครขายผมขายหมดแหละ
โหนี่ปรับขึ้น โอ้อะไรจะปานนั้น
ผมกลัวแบบเฮ้ยเบิร์ดเรียกมาขายอะไรเงี้ย
ผมเอาเป็นร้อยผมไม่ค่อยอยาก
<laughs> ได้ลำโพงยังคุ้มเลย
เออผม
<laughs> ไม่ต้องเอาเครื่องเล่นเอาลำโพงไปใช้กับอย่างอื่น ห้าร้อยบาท
มันสวยนะ
อย่างเขาขายเหมือนกันล็อกเขาขายราคาเขาขายราคาเนี้ย
ใช่ใช่ ห้าร้อยบาทผมว่านะ
ตอนของเราบอกเราขายตามราคา
ลำโพงคู่ละห้าร้อยยังคุ้มเลย
มีไปลองให้ลองให้เองเลย
ดูดิ
เหมือนหน้าร้านผม
เครื่องเล่นไปลุ้นกันอีกทีนะ
ก็น้องขาย
ว่าใช้ได้ไหมถ้าเกิดใช้ได้ก็เอามือถือต่อเสียบสายเข้าออกอินนะ
ที่เราได้
เป็น ภาคขยายยังดีเลย
ที่หน่อย
ยังได้เลย
หลังโอ้โหโคตรยับ
ห้าร้อย
มันไฟเข้าหรือเปล่า
ฮะ
ถามพี่เบิร์ดไฟเข้า
เออต้องถามแกไฟเข้าไหมพี่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ล็อกนี้ไม่รู้เรื่องเลยพี่ไฟก็ไม่ล็อก
นั่งได้เครื่องเล่นรุ่นใหญ่สุดอัน
มีออกอินไหมเนี่ย
ล็อกนี้ไม่ติด
นี้ใช้เวล
เออมีเนี่ยมี
เครื่องเล่นรุ่นใหญ่หายาก
ไม่ซื้อไป
มีอ๋อนี่
เกะกะ
เล่นวิดีโอได้ด้วยเนี่ย
ได้
มีออก ลำโพงนี่มี
โทรทัศน์เยอะชิบหายพวกโทรทัศน์
แต่จริงๆถ้าผมไม่ขายลูกผมก็ขายรองเท้า
มี in ด้วยนี่ aux in ใช้เป็น amp ได้ใช่ป่ะ
เนี่ย
ใช่ครับไม่รู้ไม่รู้เลยผมไม่ลองเลยพี่
มีสายเข้า ถ้าเกิดไฟมันติดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ เนี่ย ใช้โหมดเนี่ยเป็น amp ได้ amp ในตัว
เอ๊ะ มี เอ ยู เอ็กซ์ ข้างล่าง
เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ย เนี่ย in in อันนี้ฝั่ง in อันนี้วิดีโอ out อันนี้ลำโพง out
ต้องดูข้างหน้ามี
อันนี้
เอ ยู เอ็กซ์ ดูเลยมีดูเลยหมด
ไม่น่าข้างหลัง
มันมี in นะ
มันมันเป็น
mid วิดีโอ มันมี in อ่ะ
โอ้โน้ตบุ๊ก
ถึงมันมี in ก็น่าจะได้เนาะ
จะให้ลูกไปลงขายแล้วยัง
เพราะว่ามันมี in มันมีมันมีเมื่อกี้มันมี line in
นี่อยู่ข้างล่างครับ
แต่ก่อนมัน
อันนี้เป็นหูฟัง
นี่หูฟัง
คือ เรื่องเรื่องนึง
ไมค์ ใช่ใช่มีนี่ไง
ขาย ไม่เฉย
มีโหมด aux ด้วย
แต่ผู้หญิงจะทำรองเท้า
ก็มี aux in
เออผู้หญิงจะทำรองเท้า
ต้องลองเสียบไฟดูนะ
เออ
รีคอร์ด audio ด้วย
ห้าร้อย
แกะแล้วนะ
ฮะ แกะแล้วไงน็อตไม่มีอะ ตามสภาพ